กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ใน map Fisch นั่นเองท่านผู้ชมซึ่งในวันนี้ map Fisch เนี่ยมีอัปเดตใหม่เข้ามาฮะเป็นอัปเดตฮาโลวีนนะคือในอัปเดตนี้เนี่ยมีเบ็ดใหม่เข้ามาด้วยผมไม่แน่ใจว่าเบ็ดใหม่เนี่ยเข้ามาทั้งหมดกี่อันนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีเบ็ดใหม่ละ1อันคือเบ็ดอันนี้เนี่ยทำไม่ยากท่านผู้ชมคือทำง่ายมากก่อนอื่นนะฮะให้เราเนี่ยมาที่ตรงนี้ก่อนคือจะมีเรือนะฮะพาเราเนี่ยไปอีกหนึ่งเกาะนั่นเองคือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาที่เรือนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันมี warp อยู่ท่านผู้ชมซึ่ง warp เนี่ยจะมีชื่อว่า Frightful Mirror นะฮะอันนี้เลยคืออันนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย warp ไปที่เกาะอีเวนต์ได้ในทันทีเลยนะฮะซึ่งก็กดเข้าไป ทีนี้เนี่ยเราก็จะ warp มาที่เกาะอีเวนต์นั่นเองท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเรามาที่เกาะนี้เนี่ยค่าเงินของเกาะนี้เนี่ยจะเป็น candy นะฮะนี่เลยคือตอนนี้เนี่ยผมมี candy ทั้งหมด 3,443 ฮะซึ่งการที่เราเนี่ยจะหา candy ได้แบบเยอะๆเนี่ยคือการทำ quest ท่านผู้ชมคือ NPC พวกนี้เนี่ยมันจะมี quest ให้กับเราฮะนี่พวกนี้ คือให้เราเนี่ยคุยกับทุกตัวเลยนะคือบางตัวเนี่ยก็มี quest ให้บางตัวก็ไม่มี quest ให้นะฮะซึ่ง quest ทั้งหมดเนี่ยผมจะเปิดให้ดู นี่ <laughs> คือ quest เนี่ยเยอะมากคือแบบเยอะยาวลงไปทะลุจอผมเลยนะคือในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า quest ของผมเนี่ยลดลงไปเยอะมากท่านผู้ชมคือผมเนี่ยได้ทำ quest ไปบ้างแล้วนั่นเองนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปส่ง quest ดูคือผมมี1 quest นะที่สามารถเนี่ยส่งได้แล้วคือเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องการ Baby Nessie ฮะซึ่งมันเป็นของที่หายากมากเขาเนี่ยสามารถรอได้แต่ว่าผมเนี่ยมีแล้วและนี่คือเจ้า Baby Nessie ฮะนี่ตัวเล็กมากเอาเป็นว่าส่งให้กับเขาไป คือส่งก่อนอื่นต้องส่งก่อน take this เรียบร้อยโอ้ ได้มา 1,000 candy ฮะ คือตอนนี้ candy ของผมเนี่ยมี 4,443 นั่นเองท่านผู้ชมคือการที่จะหา candy ได้แบบไวๆเนี่ยให้เราเนี่ยไล่คุยกับ NPC ทุกตัวนะฮะซึ่งเขาเนี่ยก็จะให้ quest กับเราตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยบอกให้ผมเนี่ยไปหา candy corn tin sparkling ด้วย คืออันนี้เนี่ยหาน่าจะยากมากคือการที่เราเนี่ยจะหาปลามาทำ quest ได้เนี่ยเราสามารถมาเคาะประตูบ้านได้นะคือการเคาะประตูบ้านเนี่ยก็ต้องใช้ bucket ฮะและนี่คือหน้าตาของเจ้า bucket ฮะคือเจ้า bucket ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาได้ในกระเป๋าของเราเลยนะไม่ต้องไปหาที่ไหนนะท่านผู้ชมคือแค่เปิดกระเป๋ามาแล้วก็ search คำว่า bucket ฮะก็จะเจอกับ candy bucket ตัวนี้นั่นเองนะฮะซึ่งเมื่อเราเนี่ยมี candy bucket แล้วเนี่ยก็เดินไปที่หน้าประตูบ้านแล้วก็กดเคาะ เขาก็จะมีคนเปิดประตูออกมา แล้วก็จะส่งมอบ ที่ก็ทีฮะ แล้วก็จะให้ candy กับเราซึ่งพวกนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้ปลาด้วยนะ ซึ่งประตูบ้านเนี่ยจะสามารถเคาะได้ทุกๆ10นาทีฮะเห็นไหมจะมีเวลาบอก คือทุกๆ10นาทีเนี่ยเราก็สามารถกลับมาเคาะได้อีกนั่นเองนะฮะซึ่งก็เปิดบ้านอื่นไป ระหว่างนี้เราก็ไปเคาะบ้านอื่นรอได้ คือบ้านเนี่ยมีหลายหลังมาก ที่ก็ทีฮะ แล้วก็เอาปลามาให้ผมเหอะผมจะ <laughs> ผมอยากได้ปลาฮะ คือถ้าเกิดว่าไม่มีอีเวนต์เนี่ยมันก็มาสามารถมาหาปลาจากบ้านอื่นๆได้นั่นเองท่านผู้ชม คือในระหว่างนี้เนี่ยก็เคาะบ้านไปฮะ หา candy เพิ่มไป คือเคาะไปเรื่อยๆทุกๆ10นาทีนั่นเองนะฮะเคาะไป เอ้ยเหมือนว่าอันนี้เนี่ยจะได้ดีนะ คือเป็น treat ฮะ เหมือนว่าจะได้ candy เยอะ 14แล้วก็ได้ปลาด้วยเห็นไหมท่านผู้ชม คือได้ปลาแล้วก็ได้ candy ด้วย อันนี้เนี่ยผมว่ามันดีมากนะฮะ และก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีในการตามหา candy นั่นเองท่านผู้ชม คือการตามหา candy อีกหนึ่งวิธีเนี่ยให้เราเนี่ยมาที่จุดปรุงยาของแม่มด คือเราเนี่ยจะต้องไปหาถุงปรุงยามาให้กับแม่มดนะฮะ ใส่ลงไปในหม้อ เราเนี่ยจะมีโอกาสได้เบ็ดตัวนี้ แล้วก็ได้ทุ่นอันใหม่ด้วยนั่นเองท่านผู้ชม คือการที่เราเนี่ยจะหาถุงปรุงยาได้จะต้องรอกอบบินเกิดนะฮะ ซึ่งกอบบินเนี่ยจะมี quest ให้กับเราทำด้วยนั่นเอง คือบาง quest เนี่ยก็จะเป็นกระโดด 50 ครั้ง เป็นจมน้ำตาย เป็นแบบว่ากระโดดให้สูงที่สุดอะไรประมาณนี้นั่นเอง คือแต่ละคนเนี่ยก็ไม่น่าจะเหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ เอาเป็นว่าหลังจากที่เราได้ถุงมาแล้วเนี่ยก็ให้เอามาใส่ในหม้อ เมื่อเราใส่ในหม้อเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มดวงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมใส่ไปประมาณ 10 กว่าอัน คือผมก็จะได้เบ็ดอันนี้มานั่นเอง คือในตอนนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พาไปหาให้ดูนะฮะ เพราะว่ากอบบินเนี่ยน่าจะยังไม่เกิดท่านผู้ชม คือผมไม่แน่ใจว่ากอบบินเนี่ยเกิดทุกๆกี่นาทีนะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไปตกปลาท่านผู้ชมผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเก็บ candy ให้ได้ 10,000 นะฮะ เพราะว่ามันจะมีเรือสีเขียวตรงนี้มา มันจะเป็นเรือขายของท่านผู้ชม ซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้ candy ในการซื้อ มันจะมีเบ็ดเบ็ดหนึ่งนะฮะ ราคาเนี่ย 10,000 candy นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังมีไม่ถึงท่านผู้ชมผมก็เลยไม่สามารถซื้อได้ ซึ่งเบ็ดตัวที่ผมใช้เนี่ยความสามารถก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะฮะ รอ speed เนี่ย 75% โชคเนี่ย 66% control เนี่ย 0.2 Resilience เนี่ยลบ 10% แล้วก็ตกปลาได้น้ำหนักสูงสุดเนี่ย 150,000 กิโลนั่นเอง คือผมต้องบอกเลยว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยมันดีนะ มันดีมาก เพราะว่ามันช่วยเราตกปลาด้วยนั่นเองท่านผู้ชม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมตกให้ดูนะฮะ เห็นไหม แถบด้านล่าง มันช่วยเราดึงปลาด้วย มันเหมือนฟันปลานะ แต่ว่าไม่ใช่ฮะ มันเหมือนฟันแต่ว่าไม่ใช่ฟันปลาท่านผู้ชม นี่ๆเดี๋ยวดู เห็นไหม มันเหมือนฟันปลาแต่ว่ามันไม่ใช่ฟันปลาฮะ ผมว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยมันดีมาก คือตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เอาไปชาร์จนะ เบ็ดฟรีด้วยอันนี้ คือของดีที่ควรมีอะฮะ คือสำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำเบ็ดตัวนี้เป็นอย่างมากนั่นเองท่านผู้ชม เพราะว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้เยอะมาก มันแบบเป็นเบ็ดที่ดีมากนะฮะ คือตงก็ช่วยกับเรา แล้วประเด็นคือในเกาะอีเวนต์เนี่ยเราก็ยังตกได้ปลาอีเวนต์เหมือนเดิมนั่นเองท่านผู้ชม คือตกได้ปลาอีเวนต์ตลอด ของดีมาก ดูดิ ปลาอีเวนต์ทั้งนั้นฮะ แล้วประเด็นคือปลาอีเวนต์ในรอบนี้เนี่ยมีเยอะมาก เยอะแบบเยอะโคตรๆท่านผู้ชม มีแบบ <laughs> มีเยอะมากนะยังมีอีเวนต์แบบอีเวนต์ที่นอกเกาะด้วย คืออีเวนต์นอกเกาะเนี่ยก็จะมีแบบว่า Green Fish Five Fish Full นะฮะมี Green Fish Full มี Red Fish Full มี Orange มี Purple มีโอ้โฮมีหลายสีมาก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแต่ละสีเนี่ยมันตกปลาได้เหมือนกันหรือเปล่านะแต่คือใน Bestiary ตอนนี้เนี่ยผมตกปลาได้ก็ค่อนข้างเยอะแล้วครับ คือเกือบครบทุกตัวแล้วนะขาดอยู่ประมาณ1 2 3 4 5ขาดอยู่6ตัวครับคือที่เหลือเนี่ยผมน่าจะตกได้เกือบครบทุกตัวแล้วนั่นเองท่านผู้ชมคือใน quest แต่ละ quest ในเกาะเนี่ยก็จะมีให้เราส่งนะตัวนี้เนี่ยมีให้ส่ง quest ครับมีหุ่นไล่กามีให้ส่ง quest มีเจ้าตัวนี้มีให้ส่ง quest ครับ Marshmallow Mackerel ตัวนี้เนี่ยมีให้ส่ง quest ซึ่งตัวอื่นเนี่ยก็มีนะแต่ว่าบางตัวเนี่ยอาจจะต้องหาแบบติดสถานะมาคือเราเนี่ยถึงจะสามารถส่ง quest ได้นั่นเองท่านผู้ชมและเหมือนว่าในตอนนี้จะมีอีเวนต์มาฮะ Red Frightful Pool คือมันจะมีสีอื่นด้วยนะมีสีเขียวมีสีเหลืองสีส้มอะไรก็ไม่ <laughs> คือผมไม่แน่ใจว่าไอ้แต่ละสีเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไงแต่ว่า ไหนๆมันก็มาแล้วเออไปตกสักหน่อยอะนะคือถ้าเกิดว่ามีอีเวนต์ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้มาตกนะครับเพราะว่าอีเวนต์พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบปลาที่มันแตกต่างจากในเกาะอีเวนต์นั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวหามุมก่อนเอาสักประมาณมุมนี้ อะได้ๆๆอย่างงี้เราก็ ขอปลาดีๆแต่มันก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ปลาทะเลธรรมดานะประเด็นคือดิ้นแรงมากด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยมันลบ Raw Speed นั่นเองท่านผู้ชมไม่ใช่ Raw Speed สิลบ Resilience แล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการ ลบ Resilience ลงไปอีก <laughs> เออเพราะว่าจะไปเพิ่ม Raw Speed ไง อันนี้ขึ้นมาอันนี้ไม่ใช่ปลาอีเวนต์ครับ แล้วเหมือนว่าปลาอีเวนต์ผมจะมาแล้ว-45ตัวนี้ตัวอะไร อ๋อ Spooky Spider Salmon ครับคือตัวนี้เนี่ยเหมือนว่าจะใช้ส่ง quest เหมือนกันนะเออถ้าเกิดว่าใครตกหาปลาที่เกาะอีเวนต์แล้วมันไม่ได้คือให้มาตกตามพวกนี้นะครับตามพวก Red Frightful Green Frightful อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะได้นะ เออเพราะว่าบางจุดเนี่ยมันไม่ได้ในเกาะอีเวนต์นั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเราเนี่ยตกไว้ประมาณนี้พอนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ